ถึงกัปตันบอกว่าเก่งมากเลยครับคำนี้มันออกจากใจมายังไงครับผม
เขามั่นใจของเขา แบบมั่นใจมากอ่ะ
อืม
มั่นใจแบบ ไม่รู้ว่าคือความรู้สึกของผมนะเขา
ครับ
ไฟต์ที่เขารู้สึกเขากระฉับกระเฉงรู้สึกอยากจะชกรู้สึกแบบ
เออ
มีความกระตือรือร้น
ครับ
ไอ้นี่วันไหนอยากชกก็จะ feel แบบเนี้ยก็คือจะออกอาวุธแบบออกได้หมดทุกอย่างแต่วันไหนถ้าเกิดสมมติไม่มีสภาพก็อีกแบบหนึ่ง
มันต่างกันราวฟ้ากับเหวกับวันที่ชิง3 ล้านนะ
ไอ้วันที่3 ล้านชนะ
วันนั้นมันยังไง
วันนั้นก็ชนะเหมือนกัน
เอาชนะวันที่เราที่ใคร
เอาวันที่ต่อยซาจาร์ดิวันที่ต่อยซาจาร์ดิวันนั้นไม่มีสภาพเลยวันนั้นน่ะ
สัตว์เออ เหรอ โอ้โหวันนี้มาแบบเทพเจ้าเลยหรือเปล่าเนี่ย กัปตัน เสียบอล มีโอกาสเขามีโอกาสที่กลับไปทวงบัลลังก์
มันต้องกลับมาทำ140ไม่ได้ครับ
140ไม่ได้
บอกแล้วว่า47มันไปต่อยกับใครสู้ใครไม่ได้หรอก
ได้ครับ
อ๋อ
เป้าหมายคือ
เป้าหมายคือไง
กลับมาทวงบัลลังก์140ครับ
140ทำได้ใช่ป่ะ
ทำได้ครับ
วันนี้ได้แชมป์รุ่น140
47ครับ
47
47อ๋อ47โอ้ลดไปเบียดกว่า
แต่ถ้าเกิดช่างก่อนวันหนึ่งผมว่าน่าจะทำได้
นั่นแหละทำได้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยเขา
ครับผม
บั้นปลายแล้วอ่ะมันจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็อยู่ที่ตัวเขานะผมก็รอแค่
เออ ครับผม
support อย่างเดียว ถ้าเกิดเขาต่อยกับพวก140เขาต่อยได้หมดทุกคนอ่ะ
เออ
ต่อยกระดามันเนี้ยเป็นไงอ่ะต่อยได้ทำไมต่อยไม่ได้
ต่อย คือถ้าเกิดชกแบบนี้นี่ ต่อยกับเทวดาได้เลยวันนี้ <laughs> โชคดีมาก
ก็ต้องคืออาจจะเป็นเพราะ ฟุกเองเขาก็ไม่ได้ต่อยแบบชั่งเช้าต่อยเย็นมานานแล้วนะก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาไม่ได้ต่อยแบบ
ครับผมอ๋อ เออ
ระบบชั่งเช้าต่อยเย็นมานานแล้วเขาก็สู้เต็มที่แล้วนะครับส่วน ตึงเองเขาก็ด้วยความที่เขาร่างกายดีนะครับแล้วเขาก็บอกเขากลับเหมือนเป็นเด็ก18
ครับผม
19อีกครั้งหนึ่งก่อนบอกเขาบอกผมก่อนชกนะ
โอ้ บอกคนชกไม่เห็นบอกเราอสักคำเลยไง
บอกทุกคนมันโพสเฟซบุ๊กเลย
บอก เราโพสต์เฟซบุ๊กเหรอโอ
มันโพสเฟซ้บุ๊กเลยมันไม่ต้องบอกลองอ้อเลยมันโพสเฟซบุ๊กเลย
เอาไปตัน วันนี้นี่ มันเหนือความคาดหมายยังไงวันนี้
ก็
ตั้งแต่ยกแรกยันยกสุดท้ายเลยนะ
มัน ครับมันรู้สึกตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วว่าซ้อมได้คิดได้ทำได้ครับ
เหรอ
ตั้งแต่ตอนซ้อมครับ
เพราะอะไรวะ
โอ้เออ
มันได้หยุดพักช่วงที่ผ่านมาที่บอกว่าเลิกครับ
อ๋อ
คือช่วงนั้นมันชกมวยรอบบ่อยแล้วมันรู้สึกว่ามันกรอบใช่
กรอบ
โอ้มันกรอบใช่ไหมซ้อมที่ไหนเนี่ยขอโทษนะ
ครับ ครับมันชก ที่การกีฬา
กกทกกท
อ๋อไม่ได้ซ้อมที่เพชรยินดี
ครับ
กท
อ๋อกกท
ใช่ครับ
อ๋อคู่ซ้อมคู่ปั้มมีเหรอ
ก็เยอะครับ พวกเพชรธงชัย
อ๋อมี
พวกเด่นพนม พวกยกพัน้ชัยเนี่ยครับประมาณนี้ครับ
โอ ครับ กลับมาภาคนี้แล้วเนี่ยคือตั้งเป้าไว้ที่ 140
140ครับ กลับมาทวงเข็มขัด140คืนครับ
ทองเข็มขัดแชมป์140ปอนด์ก็คือ อ่า
ราชดำเนินครับ
อ่า
ดาม
ดามพรัญชัย
ครับ
ไปหน้าชกเลยได้ไหม
ก็
ค่อยๆลดลงมาไหม
ขอค่อยๆลดสักไฟต์หนึ่งครับ
อ๋อคืออีกสักไฟหนึ่งก็ถึงว่ากันอีก
ไปต่อไปตั้ง 142 ไปต่อไปตั้ง 140อย่าง
ครับค่อยๆลดดี
ครับ
ค่อยๆทอนน้ำหนักลงมา
อ๋อ ครับผมโอ้โหวันนี้เสียบดอาชีพน้องเท่าไหร่ครับ
นี่ครับเขาได้แชมป์เข็มขัดแล้วไงเขาได้เงินอีก50,000ไปแล้ว
โอ้ 50,000 บาทอยู่แล้ว
ครับผมได้เงิน 50,000ไปแล้ว
กับพายทีวีครับผม
ครับ
แล้วก็ผมว่าวันนี้ เสียนงเสียเล้าน่าจะให้กันเยอะ
เออ
ใช่ไหม บอกยัง
ยังไม่ได้บอกครับ
แกก็ให้เสียเล้าให้อยู่แล้ว
ครับผมอ่ะ
ให้อยู่แล้ว
อ่ะสุดท้ายแล้วเรา
ครับก็
มีอะไรฝากแฟนมวยไหม
อย่างแรกก็คือขอขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับแล้วก็ทางค่ายเพชรยินดีครับที่ให้การสนับสนุนตลอดไม่เคยทอดทิ้งครับที่หายไปแล้วก็ทิ้งโอกาสไปครับก็ขอบคุณแฟนมวยครับที่ยังติดตามให้กำลังใจตลอดมาครับผมก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดก็คือกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ให้
อืม
โด่งดังเหมือนเดิมครับ
ครับสภาพจิตใจอะไรทุกอย่าง
ก็สภาพจิตใจตอนนี้คือกลับมา 100% แล้วครับ
กลับมา 100%แล้วอายุเท่าไหร่แล้วหนู
ครับ 32ครับ
อายุก็ไม่เยอะด้วย วัวที่บ้าน100 กว่าตัวใครเลี้ยงอยู่ตัวนี้
ก็ คือพ่อแล้วก็พี่ชายครับ
อ๋อครับผมครับผมโอเคเอายินดีด้วยครับผมเดี๋ยวว่าครับถ่ายรูปหน่อยฮะไป